วันนี้นะครับจะได้มาซอเรื่องภาษากำเมืองนะครับ เป็นกำซอที่พระครูแซมสุซ่าได้แต่งไว้นะครับ แต่งใหม่เรื่องผิดพลาดประการใดขอสุมาอภัยตัวนะครับ มาซอพี่น้องได้ฟังวันนี้ มนุษย์ต่างชาติต่างศาสนากำอู้กำจามีมาแต่ไทย ก่อนว่าเฮาบ่เฮียนก็ตึงอู้บ่ได้เหนือกับใต้ไทยและอีสานเป็นคนไทยเหมือนกันทั้งชาติแต่ละภาคก็ของไผ่ของมัน นั้น แม่นั้นเธอฟังปอบาตันจากอู้คนละอย่าง ถ้าเกิดแต่เมืองเหนือตอนล่างตอนบนเปิ้นฮือเอากุศลนั่นเป็นที่ตั้งเฮาอู้ไทยได้เป็นบางครั้งหากพังจากอู้ไทยผเลิศ ก็ไอ ซอปืนเมืองเปิ้นบ่ปอเข้าใจกำว่าเฮาซอกำไทยก็กลัวบ่ได้เสียงป
ภาษากำเมืองเรื่องดึกดำบรรพ์เฮาต้องสืบสานร่วมกันอย่างนี้
ี คนรุ่นใหม่ รุ่นสู่รุ่นสืบสานกันไปเนาะ
เจ้า คนใดเข้าใจปอไข่บอกจีคนสมัยนี้บาปอเข้าใจภาษากำเมืองเป็นเอกลักษณ์อุจาถามตักการมาการไป นายแม่นายจนตามสบายพี่น้องมาแอว สวัสดีเจ้ากินข้าวแล้วกาลูกตีไหนมาปีแก้วน้องแก้วขอขอบคุณหลายสบายอยู่แล้วแขกแก้วมาเอิญมาแอว นอนายบอกว่าแล้วก็แล้วตึงใจรับการบังใบบ่มีสักอย่าง
สวัสดีครับเจิญมาแอวบนเตินมาแอวว่าเมินเมินตึงบ่มีสะเมง ก่อนว่าหน้าบ่าข่าวจะต้องอาเปิ้งอาบุญแป้งมันจับใจแห้งแต่มันบ่แน่นใจกาในน้ำมีป่าแต่ในนามีข้าวมีตู้เจ้าต้องมีศาสนา นะแม่นาต้องห่อข้าวยาบาเป็นยาแก้บะหูง อันภาษาอู้ของเฮาเจ้าเหนือมันดีล้นเหลือดังไปทั่วโลกเฮาเป็นคนเมืองก็นับว่าโจกได้อู้กำเมืองท้องถิ่น ลานนาคนเมืองอื่นเปิ้นก็ปออิจฉาเฮาอู้จ๋าภาษาตัวเก่า
แกงลำปูนใส่ตูนลำปางข้าวมิ้นเมืองฝางส้มบะแนวเมืองเปล่า
โอ้โห อะอย่างมาคนตีคนต่างจ้ะ
เจ้า เอาบาดแตงมาแปงบาเป้าหุงข้าวเจ้ากับแกงป่าหลวงคนปาดทำงานจ้างคิดสิบห้าลิตรก็เป็นหนึ่งต
โอ้โหพอดีจ้ะ
วงหน่วงแม่นวงโจกกับดวงเหมือนน้องกับปี
อ่ากู้กันของมันกู้กัน
เจ้า ถึงต่างชาติต่างศาสนาเพราะภาษาเฮามาอย่างอีจะอู้จะถามอันนั้นอันนี้บางทีก็ฟังบ่ออก
อ๋อมันคนละอย่างกัน
เจ้าเป็นกรรมเฮียนมาแล้วบ่ปอได้จำเตื้อก็สันลำแฟลตเป็นตื้อ
สุมาเหียเตอเอาบ่ได้ว่าฮือไผ่อูเล่นบ่ได้แต่แต่
เจ้า
ผิดตัดได้ขออภัยเจ้าไอ้แก่ขอพ่อแม่ก็จะไปว่ายังแต่ความจริงมันก็ไทยทั้งชาติแต่จะอาจคนละผิวพรรณ
เจ้า
นั้น แม่นั้นจะฮือมันเหมือนกันมันก็ลำบาก ตึงบ่ว่าก็เหนือใต้อีสานไทยภาคกลางแล้วมันก็ไทยทั้งชาติสามัคคีอันนี้คือเอกราชฮักชาติฮักแผ่นดินเกิด อาณาเฮาฮักชาติฮักศาสนาองค์กษัตรามาตั้งอดีตวาง ลง